ถ้าพูดถึงกองหน้าที่ไม่ได้สูง ไม่ได้หล่อเท่ แต่ทุกครั้งที่ลงสนาม แฟนบอลทั้งสนามต้องจับตามอง คนคนนั้นคือ Carlos Tévez ครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหาวันนี้ ผมมีร้านเติมเกมดีๆ มาแนะนำร้านเติม แต่เพส ราคาถูกเติมเร็วทันใจ เติมไวสุดใน สาม โลก สนใจทักไปที่เพจ หรือจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ของเราได้เลยครับ
นักเตะอาร์เจนตินาตัวเล็กที่แฟนๆตั้งฉายาให้ว่า The Apache เพราะสไตล์การเล่นที่บ้าพลัง ไล่กัดไล่วิ่ง ไล่ชนคู่แข่งแบบไม่สนว่าใครจะตัวใหญ่กว่าหรือไม่ เขาคือคนที่แฟนแมนยูรัก แต่พอไปแมนซิตี้ก็กลายเป็นศัตรูทันที และเขาก็ยังเป็นขวัญใจแฟนยูเวนตุสที่อิตาลี เรียกได้ว่าที่ไหนมีเตเวส ที่นั่นมีดราม่าและมีประตูสำคัญเสมอ
เส้นทางของเตเวสไม่ได้ง่ายเลยครับ เขาโตมาในสลัมของบัวโนสไอเรส ต้องผ่านความยากลำบากตั้งแต่เด็ก และแผลเป็นยามที่คอและหน้าอกของเขาก็มาจากอุบัติเหตุสมัยยังเล็ก แต่แทนที่จะยอมแพ้ เตเวสกลับใช้มันเป็นพลัง เวลาลงสนามคือไฟลุกตลอดเวลา วิ่งไม่มีหยุดเล่นด้วยใจเกินร้อย นี่แหละครับ เตเวสตัวจริง คนที่ไม่ได้เล่นแค่ฟุตบอล แต่เล่นด้วยชีวิตทั้งชีวิต และวันนี้เราจะเจาะลึกทัศน์ Carlos Tévez เวอร์ชัน Epic กันครับ เขาบอกก่อนว่านี่จะเป็นการวิเคราะห์แบบตรงไปตรงมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามค่าที่เกมให้มา ไม่อวย ไม่ปั่น ไปดูกันเลย เริ่มจากข้อมูลพื้นฐานก่อน Overall ของการ์ดนี้คือ ร้อยห้า ในเกม และตำแหน่งหลักคือ ซี เอฟ แบบ Deep Lying Forward ส่วนสูง ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม อายุในเกม ยี่สิบหก ปี และที่สำคัญใช้ สอง เท้าได้ มีไอคอนเท้าถนัดขึ้นทั้งสองข้างครับ
ถัดมาที่ role ค่าพิเศษต่างๆ น่าสนใจเลย short free kick อยู่ที่ เก้าสิบสอง long free kick แปดสิบสาม จุดโทษ แปดสิบเจ็ด เตะมุม เก้าสิบสอง ส่วนค่าการ join attack อยู่ที่ หกสิบเจ็ด และค่ากัปตัน เจ็ดสิบเก้า สรุปตรงนี้ เทเวสสามารถรับหน้าที่set piece ได้หลายแบบ โดยเฉพาะเตะมุมกับฟรีคิกสั้นที่ค่อนข้างสูงครับ
แต่สิ่งที่ต้องสังเกตจริงๆ คือช่องนี้เลยครับ Weak Foot Accuracy สอง Weak Foot Usage สอง หมายความว่าเท้าซ้ายไม่แม่นและแทบไม่ค่อยใช้ ฟอร์มอยู่ที่ หนึ่ง คือฟอร์มผันผวนมาก และ Injury Resistant ก็เพียง หนึ่ง มีโอกาสบาดเจ็บบ่อย นี่คือข้อจำกัดชัดๆ ที่เราต้องคำนึงเวลาส่งลงสนามครับ
มาต่อที่ค่าการเล่นเกมรุก Offensive Awareness เก้าสิบเอ็ด Ball Control เก้าสิบสี่ Dribbling เก้าสิบ Tight Possession เก้าสิบสาม Finishing เก้าสิบสาม และที่โดดเด่นมากคือ Kicking Power แปด สรุปเลยคือเทเวสคือกองหน้าที่ครองบอลเหนียวแน่น ยิงแรงและจบสกอร์ได้คมครับ
เกมรับแทบไม่ได้เด่นครับ Defensive Awareness หกสิบ Tackling หกสิบสาม Aggression เจ็ดสิบสอง ถึงแม้จะมีความขยันบ้าง แต่ไม่ได้สร้างผลลัพธ์เชิงรับได้ชัดเจน
ค่าทางกายภาพเนี่ยน่าสนใจ Speed เก้าสิบสอง Acceleration เก้าสิบสอง Balance เก้าสิบ Stamina เก้าสิบสอง รวมๆแล้ววิ่งไว สมดุลดี เล่นได้ทั้งเกมโดยไม่หมดแรงง่าย แต่ไม่ได้ถนัดลูกกลางอากาศนะครับ เพราะ header แค่ หกสิบแปด และจัมป์เจ็ดสิบสี่ เท่านั้น
ทีนี้มาดูทักษะครับ เทเวสมีสกิลที่ช่วยในการยิงครบมาก ไม่ว่าจะเป็น dipping shots first time shot long range shooting long range curler outside curler รวมถึงท่าเลี้ยง double touch momentum dribbling และยังมี track back fighting spirit อีกด้วย พูดง่ายๆคือได้ทั้งจบคม และเลี้ยงหลบในพื้นที่แคบครับ
และนี่คือ Condition History ค่า A มี สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ค่า B สามสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ที่เหลือครึ่งหนึ่งคือ C ครับ มันสอดคล้องตรงๆกับฟอร์มหนึ่งที่เราพูดไป ฟอร์มจะผันผวน ต้องลุ้นในแต่ละนัด ว่าจะออกมาดีหรือกลางๆ
ทีนี้ลองมาสรุปเป็นแนวการใช้งานครับ หนึ่ง. ใช้เขาเป็นกองหน้าเชื่อมเกม Deep Lying Forward หรือ False Nine ในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง สอง. เล่นคู่กับกองหน้าตัวสูงในระบบ สี่ สี่ สอง เพื่อวิ่งหาช่องและเก็บจังหวะจบสกอร์ อย่าไปหวังลูกกลางอากาศหรือการชนหนักๆ เพราะสถิติไม่รองรับครับ
ถ้าได้บอลในเขตโทษ ใช้สปีดกับความคล่องพุ่งทะลุ แล้วจบด้วย first time shot คืออาวุธที่อันตรายที่สุด ถ้าเจอคู่แข่งตั้งรับแน่น ๆ ใช้ double touch หรือ momentum dribbling แก้สถานการณ์ แล้วจบด้วย kicking power ที่สูงเกือบเต็มร้อย ยิงทีคือแรงทะลุทะลวงแน่นอน
แต่ข้อเสียต้องจำขึ้นใจ อย่าให้เขายิงด้วยเท้าซ้ายมากเกินไป อย่าฝืนให้เล่นทุกแมตช์ยาวเต็ม เก้าสิบ นาทีตลอด และอย่าคาดหวังความสม่ำเสมอเกินไป เพราะค่าฟอร์มและ Injury Resistance มันบอกชัดเจนแล้วครับ
สรุปให้สั้นๆ Carlos Tévez Epic คือกองหน้าที่วิ่งไว ครองบอลดี ยิงแรง และมีสกิลยิงไกลครบเครื่อง แต่ข้อจำกัดคือเท้าไม่ถนัด ฟอร์มผันผวน และไม่เหมาะกับเกมกลางอากาศ ดังนั้นถ้าจะใช้งานต้องจัดแท็กติกให้เข้ากับสไตล์ ใช้เป็นตัวจบคมในพื้นที่สุดท้าย และหมุนเวียนเขาในทีมอย่างชาญฉลาด เท่านี้ก็สามารถรีดประสิทธิภาพจากการ์ดนี้ได้เต็มที่ครับ
และนี่ก็คือการเจาะลึก Carlos Tévez Epic แบบตรงไปตรงมาตามเกมจริงทั้งหมดครับ ใครที่เปิดได้ก็ลองเอาไปใช้ดูตามสไตล์ที่เราเล่ามา ไม่ต้องเชื่อทั้งหมด ลองทดสอบด้วยตัวเองในสนาม คุณจะรู้เองว่าเขาเหมาะกับทีมคุณหรือไม่ และนี่ก็คืออีกหนึ่งตอนของซีรีส์เจาะลึกการ์ดนักเตะ แต่บอกเลยครับว่าเรื่องราวยังไม่จบแค่นี้ เพราะยังมีอีกหลายคนที่รอให้เราเล่า ทั้งตัวที่คุณอาจคุ้นเคย หรืออาจจะไม่คิดว่าจะถูกหยิบมาพูดถึง ใครอยากรู้ว่าตอนถัดไปเราจะพาไปเจาะใคร กดติดตามเอาไว้ แล้วเจอกันในตอนหน้าครับ